เฮ้ย คนเป็นลมตัวน่ะ แน่น่ะ เป็นยังไงเนี่ยทำใจดีๆไว้เด้อลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อนเอาค่อยๆลุกค่อยๆลุก โอ้ยแถวนี้คนก็แฮงบ่มี เดี๋ยวดมยาก่อน ทำใจดีๆไว้ มาผู้เดียวซ้ำ โอ้ยเนาะ แฮงฝ่าไปส่งของสิทันบ่เนาะบัดนี้เนาะ ทำใจดีๆไว้นะ เป็นได้ใครแน่บ่ ทำใจดีๆไว้แน่น่ะเด้อ โอ้ยเนาะ อากาศก็แห้งร้อน คนก็บ่มีแถวนี้ ทำใจดีๆครับทำใจดีๆดมยาดมไปก่อน ลูกหลานก็บ่มานำ เอาซอยนะครับซอยนะครับ
เว้ย เว้ยไอ้แดงตัวนี้
พี่เพิ่นเป็นลม
บ่
หน้าเพิ่นเป็นลม
เว้ยไอ้แดงไอ้แดง เป็นไงนี่
พี่รู้จักกันกับเพิ่นอยู่บ่
แม่แม่นหูจักกันครับอันพอดีเพื่อนบ้านกันนะครับไทยคุมเดียวกัน
อ๋อพอดีผม ว่าจะไปส่งของผมเห็นเพิ่นเป็นลมอยู่นี่นะ
เฮ้ยแดงไอ้แดง ใจดีๆไปนะโอ้ย ยังไงเนาะบัดนี้
ข้าสั่นผมฝากไงเด้อ ผมฝากไปส่งของลูกค้า ผมอยากบ่ทันเพิ่นเหลือเวลามาโดนแล้ว
อ๋อบ่ยังครับบ่ยังครับแต่ไทยบ้านเดียวกันละ
ครับผมครับผมผมฝากไง
อ๋อเอ้ยเอ้ยเอ้ยไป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 พาเมื่อ อุ้ยแนวไหนดูเป็นลมอยู่ดิมาดิ โอ้ยดีๆไปนะ กระเป๋ากระเป๋า อุ้ย
แม่ แม่เฮ็ดใจดีๆเด้อ เป็นจั่งใดไคแหน่ล่ะบ่ อื้อดมเอาคักๆอากาศร้อนมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ เอาเอาสูดสูดเข้าสูดเข้า สูดเข้าลึกๆ
สวัสดีครับ แม่นบ้านคุณฝนบ่ครับ
แม่นค่ะ
ผมมาจากศูนย์บุญมาพันดวงครับ ที่คุณลูกค้าได้สั่งผลิตภัณฑ์ไว้ น้ำสไลด์แดงกับฟาสโกครับ
เอาเบล
ครับ
เอาให้แม่ดม ไปคุยนำเพิ่นจักคราวก่อน
ครับผม
สั่งแต่เมื่อวานหดแต่สิมาส่งมื้อนี่เฮ้ยจั่งใดสิทันบ้านทันเมืองเขา เป็นพนักงานบริษัทนั่นเขาต้องไวบ่แม่นช้าจั่งซี้เฮ้ยบ่เอาบ่จ่าย มาทางใดไปทางนั้นเลย
เอา ผู้นี้ตัวเนี่ย
เอาตัวเคยสั่งของผู้นี้บอกมาส่งน่ะ
แม่นเอ้ยผู้นี้แหละ ผมสั่งแต่ก่อนล่ะตรงฟ้าซ่า
โอ้ยจ้าปานนี้ก็ยังกล้ามาเป็นพนักงานบริษัทอยู่เนาะ
นั่น
แต่บัดนี้บริษัทก็ยังกล้าจ้างอยู่ เฮ้ย ช้าปานนี้ลาออกไปเลย
แม่นเราออกไปรวด
อืมบ่เอาบ่จ่ายมาทางใดไปทางนั้นเลย
เสียงเอะอะโวยวายอิหยังกันลูก
เอาแม่จะลูกบ่
แม่ดีขึ้นแน่แล้วล่ะ เอ้าบักหลาตัวนี้
เอาแม่ฮู้จักเพิ่นอยู่บ่
แม่น แม่เป็นลมหว่างเที่ยงนี่ ก็ได้บักหลานี่ละลงมาซอยแม่ เห็นว่าเพิ่นสิไปส่งของ ไอ้โต๊ดลงมาพ้อ เพิ่นก็เลยฝากไอ้โต๊ดมาส่งแม่ฮอดบ้านพี้ ขอบใจหลายๆเด้อบักหลา ถ้าบ่ได้บักหลาแม่คงสิแย่แน่ๆเลย
ครับบ่เป็นหยังดอกครับ
เอานี่ยาดม แม่ดีขึ้นแล้วล่ะ
บ่เป็นหยังดอกครับ บ่ต้องคืนผมดอก เก็บไว้โลดครับ
ใจหลายๆเด้อล่ะ
หนูขอโทษหลายๆเด้อจ้า ส่วนผลิตภัณฑ์น้ำสาหร่ายแดงกับฟาดโกหนูก็เอาคือเก่าหั่นล่ะ แล้วก็หนูก็สิจ่ายค่าตอบแทนพี่ ที่เฮ็ดให้พี่รู้สึกบ่ดี ขอบคุณหลายๆอีหลี ที่พี่ลงรถมาช่วยเหลือแม่หนู
บ่เป็นหยังดอกครับ ศูนย์บ่าวบุญมาพันดวงส่งของตรงเวลา แล้วก็ใส่ใจลูกค้าเสมอครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ความลำบากของมนุษย์ร่วมโลก บางเที่ย อาจจะสำคัญกว่าหน้าที่การงานของผมก็ได้ครับ หว่างเที่ยงนี่ ผมมาส่งของ แต่ว่าเห็นหน้าเพิ่นนอนสลบอยู่ข้างทาง ซึ่ง ผมมองหาทางไหนแล้วก็บ่มีคนผ่านไปผ่านมา ผมจำเป็นต้องได้ลงช่วย ผมต้องขอโทษนำที่ผมมาส่งของล่าช้า เพราะว่า ผมน่ะ ยังมีจรรยาบรรณในการเป็นมนุษย์อยู่
หนูต้องขอโทษพี่หลายๆเด้อจ้า ที่เฮ็ดให้พี่รู้สึกบ่ดี
ขอบคุณหลายๆเด้อบักหลา
ถ้าซั้นผมกลับก่อนเด้อครับเด้อ
ค่ะ
สินค้าดีมีคุณภาพ น้ำสาหร่ายแดงทริปเปิลดีพรีเมียม กล่องสีเขียวสำหรับท่านที่รักสุขภาพ ดื่มทุกวันเพื่อสุขภาพที่ดี มั่นใจได้กับน้ำสาหร่ายแดงทริปเปิลดีพรีเมียม กล่องสีเขียว